สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ย สามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพาเพื่อนๆ ไปส่องการอัปเดตประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้กันดีกว่านะครับ ก็อีกแค่ไม่กี่วันนี้เองเนอะ น่าสนใจมากๆเลย patch หน้า มีทั้งคุกกี้ใหม่ โหมดใหม่นะครับ episode ใหม่ก็มา แล้วก็อ่าอื่นๆอีกเพียบ เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับใครที่อยากอ่านเอง หรือว่าอยากลงลึกเนี่ย มาอ่านได้เองที่ประกาศตรงนี้เลย ไป เดี๋ยวไปกันคร่าวๆนะครับ อันแรกจะเป็นการอัปเดตมหากาพย์ประจนภัยของคุกกี้องค์สาม อารมณ์ก็จะเหมือนกับตอนคลอตเต็ดมา เหมือนหอยนางรมมานะครับ โดยเงื่อนไขในการเล่นเนี่ย มันจะต้องจบวันที่สามของคุกกี้องค์ที่สองก่อน มันถึงจะเปิดตรงนี้ให้เราเล่น และการเล่นมันจะมีขนนกชนิดใหม่เข้ามานะครับ ไม่ได้ใช้ของคอตเต็ดไม่ได้ใช้ของหอยนางรมนะ เป็นของมันเองนะครับ มันมีชื่อว่าปากกาขนนกโอดิซี่สามก็อ่าอย่าลืมมาตรงนี้นะครับ ได้รางวัลเยอะมาก เออ ถัดมาเป็นการเพิ่มคุกกี้ epic ตัวใหม่นะครับ ก็คือคุกกี้รสฟินองเซีย อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วเนอะมันบอกมาตั้งนานแล้ว อ่าคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็นคุกกี้ epic สายป้องกันยืนแนวหน้า ก็ใครที่ดองเพชรไว้ เตรียมตัว เออจะมีของให้จัดและ นี่น้องฟินองเซียเลยนะ อ่าถัดไปนะครับเป็นการเพิ่มโหมด master ที่การสำรวจโลก เนี่ยแหละน่าสนใจมากเว้ย โดยเงื่อนไขในการเปิด episode เนี้ยมันก็คือเราต้องพิชิตโหมดสำรวจโลกนะครับ โหมดปกติที่ episode สิบก่อน สรุปเลยก็คือต้องผ่านโหมดสิบปกติถึงจะเปิดได้นะครับ แล้วก็ในวันที่เจ็ดเนี้ยมันจะเปิดแค่ episode หนึ่งถึง episode สี่ master เท่านั้นนะครับห้าขึ้นไปเนี่ยยังไม่เปิดนะ และการจะเล่นที่โหมด master ได้ เราจะต้องเคลียร์โหมดความมืดของแต่ละ episode ให้ผ่านก่อน ก็คือถ้าเราจะเล่น episode สี่ master ใช่ไหมสี่ master เราต้องผ่านสี่มืดก่อน แค่นี้เองเข้าใจไม่ยากนะครับ ในนี้มันจะมีรางวัลมากมาย แล้วก็มี buff ในแต่ละด่านมันจะกำหนดแบบลดพลังโจมตีเรา ลด cool time ของเราอะไรพวกนี้ เดี๋ยวต้องรอดูวันจริงนะครับ นี่อันนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจอันใหม่เลย เป็นการเพิ่มระบบการเติบโตใหม่ และอัปเดตการสนับสนุนนะครับ ก็จะมีเพิ่ม candy วิเศษและปลุกพลังคุกกี้ได้ เฮ้ย ทำยังกับเป็นผลปีศาจเลย <laughs> ไม่ใช่นะ อ่า ต่อไป เนี่ยเดี๋ยว อ่า มาดูตรงนี้เลยดีกว่า หนึ่งนะครับ เป็นการเพิ่ม candy วิเศษของคุกกี้สามชนิด มันจะเพิ่มให้กับคุกกี้ที่เข้ามานะ ใน patch หน้ามันจะมีแค่สามตัวก็คือเอเปรสโซ่แวมไพร์แล้วก็มันม่วงนะครับ มันทำให้ไอ้สามตัวเนี้ยมีการเพิ่มความสามารถแล้วก็เพิ่ม buff บางอย่างได้ นี่เอฟเฟกต์ของ candy วิเศษนะครับ เมื่อสร้าง candy วิเศษขึ้นมา skill เดิมของคุกกี้จะได้รับการอัปเดต ได้รับการอัปเกรดนะครับ หรือเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่ รวมทั้งจะยิ่งแข็งแกร่ง และมีเอกลักษณ์เพิ่มมากขึ้นด้วย โอ้โห ใครที่เป็นสายมันม่วง สายแวมไพร์ สายเอสเนี่ย น่าจะโดนใจนะ ผมเองเนี่ยชอบเอสมากเลย เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ นี่เขาบอกว่าสามารถดูเอฟเฟกต์และ motion ของ skill ที่ได้รับการอัปเกรดได้ล่วงหน้าที่หน้าจอการสร้าง candy วิเศษนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดและทำ candy วิเศษ เงื่อนไขก็คือเมื่อคุกกี้มีเลเวลห้าสิบเนี่ยจะสามารถทำไอ้ตรงนี้ได้ อ่าโอเค ในการทำ candy วิเศษจำเป็นต้องมีทรัพย์สินใหม่ก็คือชิ้นส่วนจิตวิญญาณนะครับ ผลึกน้ำตาล วัตถุดิบของคุกกี้แต่ละตัวและเหรียญ ก็ต้องไปฟาร์มของเอานะ ตามนี้เลย หลังจากทำ candy วิเศษก็จะสามารถใช้ชิ้นส่วนของจิตวิญญาณ ผลึกน้ำตาลวัตถุดิบของคุกกี้ เพื่อเพิ่มอัปเกรด candy วิเศษนะครับ จึงสามารถอัปเกรดได้จนถึงระดับ สามสิบ เนี่ยในการอัปเกรดจะมีอัตราการสำเร็จครั้งใหญ่สำเร็จแล้วก็ล้มเหลว ก็เหมือนมีตีติด cri ด้วยหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็ตีธรรมดาติด แล้วก็มีตีแตกเหมือนกับเราตีท็อปปิ้งมั้ง อืม อ่าตรงนี้ต้องรอดูของจริง แต่เอาคร่าวๆเนี่ยระบบมันจะคล้ายๆกับท็อปปิ้งนะครับ เนี่ยมันยิ่งบอกว่าระดับของ candy วิเศษมันจะมีการเพิ่ม buff ก็ต่อเมื่อ อ่าคือระดับบวกสิบ บวกยี่สิบ บวกสามสิบ อารมณ์เดียวกับท็อปปิ้งเลยก็คือ ถ้าเป็นท็อปปิ้งอ่ะมันจะไปได้ buff ใหม่ที่บวกหก บวกเก้า บวกสิบสอง ใช่ไหม แต่อันนี้จะได้ที่บวกสิบ บวกยี่สิบ แล้วก็บวกสามสิบ นะครับ โอเค อันนี้รอดูของจริงโคตรน่าสนใจอ่ะ อ่ะถัดมาปรับปรุงโครงสร้างภายใน skill และปรับเพิ่มสมดุลของคุกกี้สามชนิดที่ใช้ candy วิเศษนะครับ ก็เป็นแวมไพร์ เอส แล้วก็มันม่วงตามนี้เลยทำให้มันดูดีขึ้นเก่งมากขึ้นนะครับ ก็อันนี้รอดูวันจริงอย่างเดียว เพิ่มระบบปลุกพลังคุกกี้ อันนี้แหละที่โคตรน่าสนใจใน patch หน้า มันบอกว่าเนื่องจากก่อนหน้านี้ แม้เหล่าคุกกี้จะมีระดับถึงห้าดาวแล้ว และได้รับคุกกี้ดังกล่าวเพิ่ม แต่ก็ไม่สามารถปั้นให้เติบโตได้อีก ทางเราจึงได้เพิ่มระบบปลุกพลังที่มาพร้อมกับไอเทมเติบโตแบบใหม่ ได้แก่หินวิญญาณปลุกพลัง และชิ้นส่วนจิตวิญญาณนะครับ เพื่อช่วยทำให้ผู้เล่นสามารถปั้นเหล่าคุกกี้แข็งแกร่งขึ้นได้อีก โอ้โห สำหรับคุกกี้ที่เลื่อนระดับจนถึงห้าดาวด้วยหินวิญญาณคุกกี้ที่มีอยู่แล้วเมื่อไปที่หน้าข้อมูลของคุกกี้ฉันก็จะมีปุ่มปลุกพลังคุกกี้ปรากฏขึ้นที่ตำแหน่งเดิมของปุ่มเลื่อนระดับคุกกี้นะครับก็จากที่อ่านมาก่อนหน้านี้นะก็คือเราต้องมีคุกกี้ห้าดาวก่อนไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรเนี่ยถ้าห้าดาวขึ้นไปแล้วผมคาดว่ามันจะปลุกพลังได้นะเออน่าจะปลุกพลังได้นะครับในการปลุกพลังจะต้องใช้ทรัพย์สินใหม่ก็คือหินวิญญาณปลุกพลังชิ้นส่วนจิตวิญญาณและเหรียญนะครับเฮ้ยต้องไปดองเหรียญไว้แล้วเว้ย เมื่อปลุกพลังคุกกี้พลังโจมตีพลังป้องกันพลังชีวิตและพลังต่อสู้จะเพิ่มขึ้นและสามารถปลุกพลังได้สูงสุดถึงห้าดาวอ่าเอาดิ โอ้ใครมี legend ancient ห้าดาวนี่แม่งโคตรขี้โกงเลยนะมันเห็นผลชัดเจนนะเว้ยถ้าอย่างเราสี่ดาวอย่างเงี้ยเขาห้าดาวแล้วมันไม่ใช่แค่พลังห้าดาวใช่ไหมมันยังมีพลังจากการปลุกพลังอีกผมว่า patch หน้าเนี้ยน่าจะเห็นผลความแตกต่างชัดเจนมากขึ้นนะ สามารถรับชิ้นส่วนจิตวิญญาณและหินปลุกพลังที่จำเป็นในการปลุกพลังคุกกี้ได้ที่การสุ่มคุกกี้นะครับฟังดีๆนะมีในการสุ่มคุกกี้โหมด master ในการสำรวจโลกร้านเหรียญรางวัลใน Kingdom Arena และก็แกลเลอรี่หอยหลากสีนะครับดังนั้นเราต้องสุ่มคุกกี้บ่อยๆแล้วก็ฟาร์มของทุกวัน แล้วตี rank ด้วยใช่ไหมมันมีใน Kingdom Arena ต้องเอาไอ้เหรียญนั้นไปซื้อนะครับแล้วก็หอยหลากสีก็ต้องส่งของ ไม่ใช่สิไอหอยหลากสีก็คือไอไอที่เราเอาไปแลกของได้นะครับไอตรงนั้นนะ หากอยู่ในสถานะที่มีหินวิญญาณจำนวนมากพอที่จะเลื่อนระดับคุกกี้ถึงห้าดาวแล้วเมื่อได้รับเหรียญวิญญาณของคุกกี้ตัวนั้นเพิ่มก็จะได้เหรียญวิญญาณ ปลุกพลัง อะไรอะเพิ่มก็จะได้รับหินวิญญาณปลุกพลังแทนหินวิญญาณดังกล่าวอ่ะหากอยู่ในสถานะที่หินวิญญาณปลุกพลังจำนวนมากพอที่จะปลุกพลังถึงห้าดาวแล้วเมื่อได้รับหินวิญญาณปลุกพลังของคุกกี้ตัวนั้นเพิ่มก็จะได้รับชิ้นส่วนวิญญาณตามระดับไมเลจอ๋อ มันอาจจะเปลี่ยนถ้าเกิดว่ามันตันสุดๆแล้วเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นไมเลจนะครับน่าจะเป็นแบบนี้นะ อ่ะ ไปดูอันต่อไปเลย กิจกรรมใหม่เพื่อสนับสนุนการเติบโตนะครับรับสิทธิพิเศษฉลองอัปเดต อ่ากิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยรับรางวัลสุดพิเศษตามจำนวนคุกกี้ห้าดาวที่มีอยู่อันนี้ผมไปอ่านมาเป็นกิจกรรมแยกแล้วก็น่าจะดีที่สุดตั้งแต่เกมเปิดมาแล้วนะครับโคตรดีนะ อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้ อันที่สองเป็นสิทธิพิเศษเกี่ยวกับแพ็กเกจคุกกี้อันนี้ไม่น่ามีอะไรสายเติมนะครับสายเติมสายเซียนเนี่ยมาเอาตรงนี้ แล้วก็เพิ่มรางวัลประกาศจับนะครับก็คือ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนจะเป็นด่านเพิ่มใช่ไหมปกติมีแค่สิบก็จะกลายเป็นสิบสองนะครับก็ดีขึ้นนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันตันกันที่สิบแล้วก็เล่นง่ายด้วยเราจะได้ผง skill มากขึ้น เนี่ยแล้วก็มีการเพิ่มไอเทมผลึกน้ำตาลที่จะเป็นวัตถุดิบของ candy วิเศษในรางวัล stage ของประกาศจับวันนี้เลเวลหกขึ้นไป ก็ในประกาศจับนี้น่าจะดีขึ้นนะครับ เพิ่มห้องผสมเวทมนต์เนี่ยซึ่งเป็นสิ่งปลูกสร้างการผลิตใหม่ที่จะช่วยผลิตไอเทมต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเล่นเช่นนาฬิกาล่นเวลาชิ้นส่วนท็อปปิ้งวัตถุดิบเฉพาะคุกกี้ที่ใช้ในการทำ candy วิเศษนะครับเมื่ออาณาจักรถึงเลเวลสามสิบห้าและเคลียร์ quest ที่กำหนดก็สามารถซื้อห้องผสมเวทมนต์ที่เมนูสร้างแล้วก็ไปที่สิ่งปลูกสร้างนะครับและติดตั้งอาณาจักรได้ ก็อันนี้ง่ายๆนะเหมือนแบบเป็นอ่าที่สร้างอะไรให้กับเราพวกของต่างๆ ตามที่บอกไปเมื่อกี้เลยเนี่ย มาดูได้นะครับอ่ามานี่เลยอันนี้ก็สำคัญเพิ่มแลนด์มาร์กนะครับไม่ใช่เพิ่มแลนด์มาร์คเพิ่มสวนแลนด์มาร์คลอยฟ้าก็ผมเห็นภาพมาแล้วมันจะเป็นแบบอ่าไอที่ที่เราเอาแลนด์มาร์คไปไว้ข้างบนฟ้าได้ข้อดีเลยคือปัจจุบันเนี่ยบางคนถอดแลนด์มาร์คออกไป buff ก็ลดนะครับหรือพื้นที่แม่งก็เต็มไม่รู้จะวางอะไรดีก็ต้องวางเมืองแบบรกๆไม่ได้จัดอันนี้ก็ดีขึ้นคือการที่เราเอาอ่าแลนด์มาร์คส่วนเกินบางอย่างเนี่ยที่เราแบบรกหูรกตาใช่ไหมไปไว้ข้างบนเลยประหยัดพื้นที่นะครับก็ดีขึ้นนะ เนี่ย พอไว้ขึ้นข้างบนก็ยังคงได้เอฟเฟกต์เหมือนเดิมแล้วก็เพิ่มไอเทมอ่าไอเทมตกแต่งใหม่นะครับอันนี้ รู้ๆกันอยู่แล้วนะตามอัปเดตมันจะมีมาทุกครั้งนะครับไม่น่ามีอะไรอ่ามาดูอันที่ผมบอกว่ามันสำคัญเลยก็คืออันนี้ นี่มารับสิทธิพิเศษฉลองอัปเดตอ่าอัปเดตปลุกพลังกันเถอะเนี่ยผมมองว่าเป็นกิจกรรมที่น่าจะคุ้มที่สุดตั้งแต่เกมเปิดมาแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราไปลองดูก็เนี่ยมันจะเพิ่มของรางวัลให้เราตามจำนวนคุกกี้ที่เป็นห้าดาวนะครับถ้าเป็นคุกกี้ common ห้าดาวจะได้พิมพ์ตัดคุกกี้สามชิ้นถ้าเป็น rare จะได้ห้าชิ้นแล้วถ้าเป็น epic กับ special เนี่ยได้สิบชิ้น super epic เป็นสิบห้าชิ้นนะครับ ลองคิดสภาพดูเรามีตัว epic ตันกันขนาดไหนอย่าง ไอ ดี หลักผมอะโหตันทุกตัวนะที่เป็น epic ถ้าเป็น ancient กับ legend เนี่ยจะมีแค่นางฟ้าที่ตันก็ได้พิมพ์ตัดนะถ้าตีเป็นเพชรนี่โคตรหลายแสนนะครับเกือบจะล้านเพชรได้เลยอะแถมมาขนาดนี้ ถูกไหมอันนี้ลองไปคูณกันนะครับก็คือเอาจำนวน อาคุกกี้ที่เป็นห้าดาวของเรามาคูณตามเนี้ยถ้าเรามี common สมมุตินะมี common สิบตัวมันตันห้าดาวหมดแล้วใช่ไหมเราก็จะได้ประมาณสามสิบเพราะว่าเอาไปคูณสามนะครับเนี่ยคูณได้เลยอยากรู้ว่าคูณได้เท่าไหร่ โดยเงื่อนไขนะครับก็คือ เนี่ยเราต้องมีคุกกี้จำนวนห้าดาวภายในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับ นี่ สิบเอ็ดโมงภายใน สิบเอ็ดโมงจุดห้าสิบเก้า นะครับก็โอ้โห บอกเลยว่าใครที่ดองเพชรไว้ตอนนี้ผมแนะนำให้สุ่มนะถ้าตัวคุณยังไม่ห้าดาวแนะนำให้สุ่มเลยคุ้มจริง อืมเนี่ย หลังจากนี้หลังจากอัปเดตเขาก็น่าจะแจกให้เราเนอะอ่า โอเคคร่าวๆดังนี้ก็ผมมองว่าแพทหน้าเนี่ยสนุกมีโหมดต่างๆมากมายพูดแบบนี้มันอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับหรือบางคนก็เห็นภาพหลุดมาบ้างแล้วแต่บอกได้เลยว่ามันเป็นแค่ สิ่งที่เราคาดเดาไปเองรอดูวันจริงนะครับแล้วเราจะรู้เลยว่ามันน่าตื่นเต้นนะส่วนฟินองเซียคนทักมาถามเยอะมากว่ามันจะเก่งไหมอันนี้ไม่รู้เว้ยแต่จากความรู้สึกแล้วเดาว่ามันไม่น่าจะสุดเท่าไหร่เออคนน่าจะไปเน้นไอ้พวก candy อันใหม่ไอ้ไอ้ของรางวัลใหม่อะไรพวกนั้นกันมากกว่า รอดูเอสรอดูแวมไพร์รอดูมันม่วงนะครับว่ามันจะสุดขนาดไหนแล้วก็ อ่ารอดูคนที่เขาแบบปรับคุกกี้ปลุกพลังใช่ไหมเออปลุกพลังห้าดาวลองดูนะครับว่ามันจะสุดไหมอ่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย อย่างที่บอกนะครับใครที่อ่ารู้สึกว่าพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไรพวกนี้สามารถมาอ่านเองได้เลยนะครับที่ประกาศตรงนี้นะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย